โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนเนาะทุกคนเนี่ย มาเล่นเกม Murder mystery ทู แต่ว่าคราวนี้ผมไม่ได้พาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Murder mystery ทู เนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่น Innocent ใน mm2 กับทุกคนเออก็ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเนาะทุกคนเป็นกำลังใจผมด้วยละกันเนาะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปดู เทคนิคอันแรกกันดีกว่านะครับว่าเทคนิคอันแรกเนี่ยคืออะไรเนาะทุกคนไป เทคนิคอันแรกเนาะก็คือ การอยู่คนเดียว ก็คือการอยู่คนเดียวจะช่วยให้เราเนี่ยปลอดภัยจากฆาตกรมากขึ้นทำให้ฆาตกรเนี่ย ไม่เห็นเราอะเออคือถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวอะคือเราก็จะไม่เจอฆาตกรเราก็จะไม่เจอคนที่แบบเดินไปเดินมาเยอะใช่ปะล่ะ พยายามหาที่ซ่อนที่มันปลอดภัยที่สุดเนาะทุกคน เออนั่นแหละเทคนิคอันแรกง่ายๆเลย มาทุกคนเทคนิคที่สองก็คือการฟังเสียงของทุกคนถ้าเกิดทุกคนเนี่ยเล่นในโทรศัพท์เนี่ยทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดเสียงได้เนาะทุกคนแต่ว่าอย่าเปิดดังเกินไปกันละกันแต่เปิดให้มันพอแบบให้เราให้เราพอได้ยินว่าแบบเฮ้ยฆาตกรอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยคือใน Roblox อะมันก็จะมีในเรื่องของเสียงใช่ไหมเสียงเดินเสียงตีเสียงเท้าเลยนะทุกคน เออนั่นแหละอะทุกคน ก็ช่วยเราเนี่ยฟังเสียง ได้มากขึ้นแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยเปิดเสียงในโทรศัพท์หรือว่าใส่หูฟังเนี่ยยิ่งดีเลยเพราะว่าเราก็จะได้ปรับเสียงให้มันเพราะว่าเพราะว่าเกิดเราใส่หูฟังเนี่ยเสียงก็จะดังกว่าเยอะเลยนะเออ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคอันที่สามกันดีกว่าครับว่าเทคนิคที่สามเนี่ยคืออะไรเนาะไปไปดูกันเลย มาทุกคนเทคนิคเทคนิคที่สามของทุกคนก็คือการใช้แบบว่าใช้มุมอะเออใช้อีกมุมหนึ่งอะเนาะทุกคนเรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเป็นการใช้มุมกล้องอะเนาะเพื่อแบบว่าให้เราเนี่ยได้รู้ด้วยว่าแบบฆาตกรอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ยก็คือ เออแหละทุกคน ก็คือจะช่วยเราเนี่ย มีโอกาสรอดมากขึ้นเนาะเออถ้าเกิดเราใช้มุมกล้องเนี่ยคือเราก็จะเห็นได้ว่าฆาตกรมันดักเราหรือเปล่าหรือไม่ดัก ถ้าไม่ดักเราก็ไปได้แต่ว่าถ้าเกิดดักเนี่ยเราก็ต้องไปอีกทางหนึ่งแทนก็คือต้องกลับ ก็ก็ก็คือต้องหนีก่อนเลย ก่อนที่ฆาตกรมันจะมาฆ่าเรานะครับเออ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคอันที่สี่ดีกว่าครับว่าเทคนิคที่สี่เนี่ยคืออะไรเนาะ มาทุกคนเทคนิคสุดท้ายของผมเนาะก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องจำเนาะว่าใครเนี่ยที่แบบว่าเป็นผู้ต้องสงสัย คือคือคือต้องพยายามจำทุกๆคนให้ได้ว่าแบบทุกคนเนี่ยเขาแบบ ที่เขาเดินที่ที่ที่เขาเดินผ่านเรามาตลอดเนี่ยเขาเป็นฆาตกรหรือเปล่าหรือแบบ มีฆาตกรแอบแฝงตัวมาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเออทุกคน คือเราก็ต้องรู้ไว้นะเออเราพยายามจำเอ้ยอ่ะถ้าเกิดคนเนี้ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยมันเป็นฆาตกรใช่ปะแล้วเสื้อน้ำเงินมันเดินมาเราก็ต้องหนีก่อนแล้วเพราะว่ามันไม่น่าไว้ใจเออต่อให้มันจะไม่ได้ฆ่าแต่มันก็อาจจะวางแผนกำลังจะฆ่าอยู่แบบมันจะฆ่าคนนี้ก่อนเป็นคนแรกคนนู้นคนนี้คนต่อไปอะไรอย่างนี้ อ่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนผมผมก็พาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้กับเทคนิคในการเล่นเกม Murder Mystery ทู นั่นเองนะ ก็คือจะเป็นเทคนิคที่เกี่ยวกับ Innocent นะทุกคนซึ่ง เออนั่นแหละทุกคนอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะทุกคน ที่สำคัญเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย